นี่คือ MTX TX สี่หกห้า S ลำโพงแยกชิ้น สอง ทางขนาด หกจุดห้า นิ้วจากอเมริกา MTX ที่คนเล่นเครื่องเสียงทั่วโลกยอมรับ รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้คุณภาพเสียงระดับ high-end โดยยังติดตั้งง่าย ใช้ได้กับรถเก๋งกระบะ SUV ได้เกือบทุกคัน กำลังขับต่อเนื่อง แปดสิบ วัตต์ RMS และ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์ peak กรวยกระดาษเคลือบด้วยอนุภาคเงิน แข็งแรง ให้เบสกระชับแน่น tweeter Silk Dome ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เสียงแหลมใส เนียนไม่บาดหู ค่าความไว เก้าสิบสามจุดห้า dB เปิดกับเครื่องเล่นติดรถก็เอาอยู่ แต่ถ้ามีแอมป์จะยิ่งทรงพลัง Crossover แยกชิ้นแท้ เสียงกลางกับเสียงแหลมไม่ตีกัน รายละเอียดชัดทุกย่าน ตอบสนองความถี่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ครอบคลุมครบทุกแนวเพลง แนวเสียง เบสกระชับ กลางชัด เสียงร้องใส และแหลมเนียนละมุน ฟังเพลงได้ทุกแนวตั้งแต่อะคูสติกไปจน EDM ถ้าใครอยากอัปเกรดลำโพงติดรถให้เสียงใส คมชัด และได้ feel เหมือนฟังสดในรถ ทักเลย Tender Audio